หนูหน,หนมานี่กินอะไรไหมหนูไม่มีตังค่ะไปนั่งก่อนเลยไปนั่งก่อนเลย <c oughs> เดี๋ยวป้าทำให้กิน <c oughs> ทำไมป้าใจดีจังอ่ะคะโอ้ยใจดงใจดีอะไรกัน่คแค่ข้าวจานเดียว <c oughs> ก็จะบอกให้นะ มีคนคนหนึ่งอะใจดียิ่งกว่าป้าอีกพอยเที่ยงแล้วตื่นเลยแล้วลูกถึงแม้เขาจะจูจจ้จี้จุกจิกไม่ดูแลตัวเองเรื่องมากแม่ไปก่อนนะนไม่ถูกใจเราสักอย่างทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะพอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไงป่านนี้นี่คือรีบใช่ไหมพอยก็กลับป่ะปัาา๊บ ข้าวผัดไก่ไข่เจียวไม่ใส่หัวหอมป้าดูได้ยังครับว่าหนูชอบอันนี้พีนะคะเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะไม่เคยเห็นนะเจอเด็กคนนี้ ไม่มีตังค์ดือดวงฝากช่าาวยพวกค้าให้เขาถิดด้วยคนที่บอกป้าก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุดตดงงรง,งนี้ลูกสาวกำลังจะสอนจวอยากให้แกกินของดี